สวัสดีทุกคนด้วยนะครับตอนนี้อยู่กับผม Assagrean วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเฮ้ยไม่ใช่เราจะมาสอนลง skin กัน ขั้นที่หนึ่งให้คุณเปิดไปใน Google เลย แล้วก็เขียนว่า Google นั่นแหละ เข้าไปเลยก็เขียนว่า skin Minecraft แล้วก็ขึ้นแบบนี้โอเคเสร็จแล้ว ทุยนี่ก็เร็วไปละ ทีนี้ก็ ให้คุณเลือก skin ที่คุณต้องการมาหนึ่ง skin แล้ว หาก่อนหา ผมจะให้เป็นสอง skin เลยนะให้เลือกว่าจะเอาอันไหน เนี่ยมีสองอัน ขยายก่อน เอา ผมจะไม่เอาตรงนี้แล้วผมจะหา skin ที่ผมชอบกว่า นี่เอา สมมติ ได้ skin มาเอา skin นี้แล้วกันเอา ไม่เรื่องมาก จากนั้นก็ ดาวน์โหลด skin เลย เดี๋ยว skin เนี่ยมันจะเข้ามา ทีนี้ก็ show in folder อ่ะ ได้ skin แล้วโอเคแบบนี้นะครับ โอเคแล้วก็งั้นก็ปิดไปก่อน เพราะอันนี้ใช่ไหม เดี๋ยวลากมาในเดสก์ท็อปก่อน โอเคลากมา แปะไว้ จากนั้นก็ เข้าไปใน run โอเค จุดไหมครับนะครับเวอร์ชันแล้วก็เอาแบบมี mod เลยของผมอ่ะ นี่ คลิกขึ้นแบบนี้มาแล้วก็ เพื่อนวิวแล้วก็นี่ อันที่หนึ่งก่อนนะครับอันนี้แล้วก็ Minecraft แล้วก็ Texture แล้วก็อันนี้ ก็เลื่อนลงมาจะมีคำว่า Steve อยู่ คือ skin Steve อันแรกนั่นแหละ ให้คุณลบทิ้งไปเลย จากนั้นคุณก็ลากอันนี้เข้ามาปึ๊บ ใส่ในนี้ โอเค นี่ skin ชื่ออะไรอ่านชื่อ หาก่อนหา P P ตัว P ตัว P อยู่ไหนวะ โอเคเจอแล้วแล้วก็ให้คุณเปลี่ยนชื่อนะครับนี่ตรงเนี้ย เขียนว่า Steve แทน อะไรวะเนี่ย เอาหาย ชิปไก่แล้ว เอาชิปไก่จริงแล้วหายไปไหนวะ ไม่เป็นไรลากใหม่เขาได้เว้ยฮ่าฮ่า โอเคเอาใหม่ โอ้ยเหนื่อยใจจริงๆเลย ตรงนี้โอเค แล้วก็ลบไปแล้วเขียนว่า เอ้ยเขียนผิด โทษครับ Steve Enter ไปเลย ก็มันจะได้อะไรแบบนี้ อันนี้ให้คุณปิด เลยนะครับ แล้วก็ ปิดให้หมดเลย skin ก็ยังไม่ขึ้นมาทีเน็ตมันก็จะช้าไปไหนวะ โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ ตัดไปตอนที่อยู่ในอะไร ในเกมแล้วกันจะเป็นยังไง ก็เข้ามาในเกมแล้ว ก็ แหลกๆแปลกๆโอเค เนี่ยก็จะได้ skin มาแล้วครับ ผมพอดีขอโทษด้วยที่ไปเปลี่ยน skin มาพอดี skin นู้นมันเป็นอะไรไม่รู้ มันห้ามมีช่องเขียวขาวว่างตรงกลางๆอ่ะ ห้ามเลย ไม่งั้นจะเป็นแบบ โอ้โหไม่อยากให้ดูภาพ ลืมถ่ายมันจะให้ดูยังไง อ๋อ ก็ เอ็มก็มาสอนแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคิดว่าจะสอนลง mod แล้วกัน โอเคนะครับ แล้วก็ ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กด love นะครับ ทุยไม่ใช่อะ ถ้าเกิดคุณชอบให้คุณ ไลค์ไม่ก็ subscribe ให้ผมด้วย นะครับ โอเคครับ งั้นก็เจอคลิปหน้า บ๊ายบายครับ